สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทำหมันเพศผู้แมวตัวนี้เป็นพันธุ์สกอตติช และก็อายุอยู่ในช่วงประมาณสามปี ซึ่ง ก็ถึงเวลาที่ ต้องทำหมันเนื่องจากเจ้าของก็ อดทนมาสักระยะ เนื่องจากสำหรับแมวเพศผู้ตามพฤติกรรมของเขาก็คือเขาจะเริ่ม มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวตั้งแต่ช่วงอายุประมาณหลังจาก วัคซีนครบสำหรับแมวตัวผู้สำหรับตัวไหนที่มีความ มีพฤติกรรมที่อาจจะ อาจจะ ไม่ได้รับการดูแลใส่ใจเท่าที่ควรเขาก็จะแสดงสัญชาตญาณของสัตว์ที่เขาเคยเป็นสัตว์ป่ามาก่อนแต่เนื่องจากแมวตัวนี้เป็นแมวที่เจ้าของประคบประหงมเอาใจใส่ดูแลอย่างดีมิฉะนั้นเขาก็อาจจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หลังจากที่ เขาเติบโตมาก็อยู่ในช่วงประมาณ สามปีก็ถือว่าสุดยอดเพราะว่าแมวตัวนี้เป็นแมวที่นิสัยดีมากๆแล้วก็เหมือนกับเขารู้เรื่องเขามีความแบบสุภาพสุขุมก็ พฤติกรรมที่ว่าไม่เจ้าของทนไม่ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเหมือนกับเขางุนง่านเจ้าของสงสารมากกว่า ก็เลยพามาทำหมัน ซึ่งการทำหมันก็จะช่วยในเรื่องพฤติกรรมนี้คิดว่า อาจจะช่วยเจ้าของได้ไหมคะสำหรับพฤติกรรมการอยากมีแฟน
ก็ถ้าเกิดว่าการทำหมันค่ะก็จะเป็นการตัดแหล่งฮอร์โมนเพศนะคะความว้าวุ่นความอยากผสมพันธุ์ก็จะค่อยๆลดน้อยลงค่ะอาจจะไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็จะส่วนใหญ่แล้วกันค่ะก็จะดีขึ้น นะคะ ก็อาอาการต่างๆที่แบบอยากออกนอกบ้านหรือว่าทะเลาะกันก้าวร้าวรวมทั้งการฉี่สเปรย์ตามที่นอนก็จะค่อยๆลดลงค่ะก็จะช่วยลดปัญหาที่กวนใจของเจ้าของได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับการทำหมันน้องแมว
สำหรับ การทำหมันหลายๆคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลหรือกลัวโดยเฉพาะเจ้าของที่มีความผูกพันและก็เหมือนกับ แมวก็เป็นแก้วตาดวงใจของเจ้าของก็อาจจะกังวลสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรา ถ่ายบรรยากาศจากเขา ทำหมันเสร็จแล้วก็มานอนพักฟื้นถึงกับ อพอฤทธิ์ยาสลบ หมดเขาก็จะตื่นขึ้นมากินอาหารแล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างที่เป็นปกติอย่างเช่นขับถ่ายฉี่ได้แล้วก็กินอาหารกินน้ำได้เองแล้วก็เล่นกับเรารวมถึงแบบเขาก็จะแบบมีความน่ารักที่ให้เราแบบโชว์ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีสำหรับหลังทำหมันพฤติกรรมที่เป็นผลข้างเคียงของการทำหมันที่ไม่พึงประสงค์มีอะไรบ้างคะ
ก็สำหรับน้องแมวอะค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำหมันผ่าตัดนะคะ แล้วก็เจ้าของแบบเป็นกังวลมากๆในเรื่องของการฟื้นไม่ฟื้นหลังผ่าตัด หรือว่ากลัวว่าจะมีปัญหาสุขภาพหลังผ่าตัด ก็แนะนำเรื่องของการเช็คเลือดตรวจสุขภาพก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะมีเป็นแพ็กเกจปกติที่ตรวจสุขภาพดูค่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดตับไตนะคะ อ่าส่วน ก็จะมีเรื่องของการตรวจโรคหัวใจเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็พิเศษขึ้นมาเป็น option เพิ่มเติม ซึ่งค่าใช้จ่ายในการตรวจก็จะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ สำหรับค่าตรวจเลือดทั้งหมดอาจจะพอๆกับค่าทำหมันนะคะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของแต่เจ้าเจ้าของในแต่ละท่านว่าสะดวกตรวจหรือไม่สะดวกตรวจ เพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายในค่าแลบต่างๆที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน หากเราเลือกตรวจ special เฉพาะเช่นโรคหัวใจ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงตามมานะคะ
ก็สำหรับเรื่องของการทำหมันที่เล่าสำหรับ แพ็กเกจในเรื่องของทำหมันเพศผู้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
สองพันเก้าร้อย บาท
อันนี้คือเป็น เซตมาตรฐานที่สามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่าเจ้าของเป็นห่วงกังวลมากๆอาจจะต้องตรวจเลือดที่มีค่าความ ผิดปกติของเลือดก่อนในการทำหมันก็จะช่วยให้เจ้าของสบายใจยิ่งขึ้น แต่สำหรับตัวนี้ก็ทำหมันในราคาแพ็กเกจของเรา สัตว์ก็สามารถฟื้นตัวได้ดีและก็กินขนมอร่อยๆสำหรับหากว่าท่านใดต้องการที่จะนำ แมวที่เป็นเพศผู้ ต้องการจะทำหมัน แล้วก็ต้องการที่จะให้เกิดความปลอดภัย มีคนดูแล ตลอดจนการป้อนยา ลดปวดลดอักเสบ และก็ฉีดยา เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ควบคุมการติดเชื้อ ซึ่งมีฤทธิ์อยู่ในร่างกาย ตลอดระยะเวลาที่แผลหายก็สองสัปดาห์ ก็สามารถนำมา ทำหมันได้ที่คลินิกอันยอง ทางเราก็ มีบริการในการฝากดูแลแผลให้จนปลอดภัย แล้วก็ส่งน้องแมวกลับคืนสู่อ้อมอกของเจ้าของด้วยความ ปลอดภัยและก็มีสุขภาพจิตที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เป็นสุขนะคะ สวัสดีค่ะ